ยินดีมากค่ะที่ท่านได้มาติดตามงาน ติดตามโครงการ อยากให้ท่านผลักดันโครงการหนึ่งเลยคือริเวอร่าสามในเชิงการท่องเที่ยว และสองก็คือเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งของจังหวัดสมุทรสาคร ตรงเนี้ยมันเป็นความเดือดร้อนโดยที่ตัวเราเองก็คืออยู่ชายฝั่ง ดีใจที่ท่านได้มามากกว่าค่ะ อยากให้ท่านติดตามงานตัวเนี้ยการกัดเซาะชายฝั่งเนี้ยเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะ แต่ก็ยินดีค่ะที่ท่านได้มา
วันนี้นะครับของสวพระประชาชนภาคกลางของเรานะครับ ก็ลงมาพื้นที่สมุทรสาครวันนี้ก็มีความตั้งใจนะครับที่จะมาติดตามเรื่องที่เราเคยดำเนินการมาลงพบประชาชนสองครั้งที่ผ่านมานะครับ ว่าปัญหาที่เราได้เคยติดตามเนี่ยได้ดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มารับฟังปัญหาต่างๆ โครงการที่ทางจังหวัดมีโครงการที่สำคัญนะครับ ที่จะผลักดัน แล้วก็มีอะไรที่จะต้องให้เป็นปัญหาอุปสรรคที่จะต้องให้ทางสมาชิกวุฒิสภาเราครับในการสนับสนุนหรือส่งเสริมในส่วนใดบ้างนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับเรามาครั้งก่อนเนี่ยเราไม่ได้เพียงแต่มาแค่การตามเรื่องซ่อม เรามาถึงการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะครับ เช่นการสร้างสะพานต่อเนื่องไปการสร้างสะพานที่จะต้องพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ ว่ามีสะพานที่เชื่อมโยงข้ามไปฝั่งกกกากนี่อีกกี่จุดบ้างข้ามสะพานข้ามคลองมหาชัยนะครับ ก็มาติดตามไปนะครับครับ วันนี้ก็ได้รับฟังนะครับ นอกจากทางหน่วยงานนะครับ อย่างเช่นหน่วยงานที่ได้เสนอเข้ามานะครับ เรื่องของปัญหาที่เรามาตามอย่างเรื่องของโรงพยาบาลรพสตนะครับ เรื่องของปัญหาการลุกล้ำเรื่องของที่ดินนะครับ เรื่องของเขื่อนนะครับ เราได้รับทราบปัญหาแล้วก็ข้อจำกัดในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็เป็นของหน่วยงานราชการที่นำเสนอมานะครับ เรื่องของถนนริเวล่าวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ประชาชนรับรู้ถึงความสะดวกและความประโยชน์ของถนนริเวล่านะครับ เราได้เห็นภาพภาพรวมของมันทั้งหมด แล้วเราก็จะช่วยกันสนับสนุนนะครับ แล้วก็จะได้ลดแรงต่อต้านออกไปนะครับ ประชาชนตรงนี้ก็ทำให้ภาพชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ประชาชนก็จะเห็นภาพนะครับว่าวันนี้โครงการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเรามีไทม์ไลน์ยังไงที่จะเกิดขึ้น แล้วภาพความเจริญของสมุทรสาครที่จะเกิดขึ้นในต่อไปอนาคตที่ใกล้ๆนี้จะเกิดขึ้นเป็นอะไรบ้าง